มาดูสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดชัยนาทกันนะครับในลุ่มเจ้าพระยาที่ยังคงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะที่ทางกรมชลประทานเองได้มีการแจ้งปรับเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาน้ำท้ายเขื่อนที่เอ่อท่วมบ้านลุ่มต่ำก็เร่งสร้างแนวกั้นกระสอบทรายสู้น้ำท่วมชาวบ้านออกมาเปิดเผยนะครับไม่หนักเท่าปี 54 ติดตามครับได้จากคุณสมรรัตน์รุ่งมณีอยู่ในพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณเอกอมรคุณอัธเศรษฐ์นะคะขณะนี้ค่ะดิฉันอยู่ที่ตำบลพนางดำออกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทค่ะซึ่งตอนนี้นะคะน้ำท้ายเขื่อนค่ะเอ่อล้นลุ่มต่ำนะคะเร่งสร้างแนวกั้นกระสอบทรายสู้น้ำท่วมแล้วค่ะถึงแม้ว่าจะไม่หนักเท่าปี 54 ก็ตามนะคะแต่ว่าชาวบ้านค่ะก็ได้รับผลกระทบแล้วนะคะกว่า 60 ครัวเรือนทีเดียวค่ะสำหรับสถานการณ์น้ำนะคะในลุ่มน้ำเจ้าพระยาค่ะยังคงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะขณะที่ทางกรมชลประทานนะคะมีการแจ้งปรับการเพิ่มระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเป็นขั้นบันไดนะคะเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างเหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์น้ำฝนและน้ำท่าโดยจะทยอยเพิ่มจากอัตรา 2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะเป็น 2,250 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะและยังคงอัตราดังกล่าวต่อเนื่องต่อไปค่ะ โดยสถานการณ์น้ำที่สถานีวัดน้ำ C2 อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะมีปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ 2,359 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่เขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทค่ะมีปริมาณน้ำทางด้านเหนือเขื่อนนะคะอยู่ที่ 17 เมตร 29 เซนติเมตรค่ะที่ระดับน้ำทะเลปานกลางมีปริมาณน้ำทางด้านท้ายเขื่อนอยู่ที่ 15 เมตร 10 เซนติเมตรความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางคงที่จากเมื่อวานนี้นะคะซึ่งระดับน้ำค่ะห่างจากตลิ่งอยู่ที่ 1 เมตร 24 เซนติเมตรมีอัตราการระบายน้ำผ่านเขื่อนอยู่ที่ 2,199 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นสถิตินิวไฮนะคะเป็นวันที่ 2 ต่อเนื่องแล้วค่ะนอกจากนี้นะคะทางกรมชลประทานค่ะยังได้มีการผันน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานทั้งสองฝั่งของลุ่มน้ำเจ้าพระยาในอัตรารวมกันอยู่ที่ 424 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะเพื่อลดผลกระทบต่อพื้นที่ทางด้านท้ายน้ำการระบายดังกล่าวค่ะส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้น 10-30 เซนติเมตรในบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำก็ได้แก่คลองผงเพงนะคะจังหวัดอ่างทองคลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่แม่น้ำน้อยนะคะแล้วก็ที่วัดสิงห์อำเภออินบุรีและอำเภอเมืองอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีวัดชัยโยอำเภออ่างทองจังหวัดอ่างทองขอให้ประชาชนนะคะติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดค่ะไปฟังเสียงจากท่านผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 12 นะคะถึงสถานการณ์ปัจจุบันค่ะแล้วก็พื้นที่ไหนนะคะจะได้รับผลกระทบก่อนหากเกิดน้ำมากระทันหันค่ะ
สถานการณ์น้ำข้อมูลณวันนี้นะครับก็เขื่อนเจ้าพระยานะครับระบายท้ายที่ 2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับในขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่หน่วงน้ำไว้เหนือเขื่อนอยู่ที่ระดับประมาณบวก 17.3 เมตรรทกนะครับแล้วก็ มีการผันน้ำเข้าระบบฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับรวมกันวันนี้ 450 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับสถานการณ์ก็ แนวโน้มนะครับจากการคาดการณ์น้ำจากตอนบนนะครับแนวโน้มเริ่มทรงตัวนะครับที่สถานี C2 นะครับจังหวัดนครสวรรค์ครับ จะเห็นว่าถ้าหาก 1-2 สัปดาห์ต่อจากนี้ไปนะครับถ้ามีฝนตกนะครับก็ต้องดูว่าฝนตกในช่วงไหนบริเวณไหนถ้าฝนตกในช่วงตอนบนก็อาจจะมีน้ำปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ จากการประเมินเกณฑ์การระบายท้ายนะครับถ้าหากว่ามีการระบายท้ายเพิ่มขึ้นเนี่ย ผลกระทบก็จะเพิ่มขึ้นในพื้นที่ริมตลิ่งนอกคันกั้นน้ำที่ต่ำนะครับในเขตจังหวัดสิงห์บุรีอ่างทอง ในเขตจังหวัดชัยนาทด้วยโดยเฉพาะ อำเภอสัพยานะครับบาง ที่ยังไม่มี เขื่อนป้องกันตลิ่งที่ถาวรนะครับ ก็จะเห็นว่าปริมาณน้ำก็จะ ยกตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็จะมีผลกระทบจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาย้อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถ้าหากมีการระบายเพิ่มขึ้นนะครับกรมชลประทานเนี่ยก็จะใช้เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยในการควบคุมอาคารบังคับน้ำ เนื่องจากว่าตัวเขื่อนเองเนี่ยไม่ใช่เขื่อนเก็บกักน้ำนะครับปริมาณน้ำที่ไหลเข้ามาเนี่ยไม่สามารถเก็บกักได้แต่ว่าก็จะสามารถทำการบริหารจัดการโดยการหน่วงเหนือนะครับผันซ้ายผันขวาให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ระบายท้ายให้น้อยที่สุดแล้วก็รวมถึงนะครับการระบายต่างๆก็ต้อง ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้หน่วยงาน ภาครัฐภาคเอกชนนะครับรวมถึง พี่น้องประชาชนที่อยู่ริมตลิ่งนะครับเตรียมป้องกันสถานการณ์น้ำครับ
ในขณะที่ชาวบ้านเขตเทศบาลตำบลโพนางดำออกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนะคะพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะเริ่มมีน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมแล้วจำนวน 60 หลังคาเรือนนะคะชาวบ้านเริ่มขนของขึ้นที่สูงกันแล้วนะคะพร้อมกั้นกระสอบทรายค่ะเป็นแนวยาว 500 เมตรก่อทราย 6 กระสอบสูง 60 เซนติเมตรค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมข้ามถนนนะคะเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอีกกว่า 150 หลังคาเรือนค่ะ ชาวบ้านก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าน้ำไม่ท่วมเท่าปี 54 แน่นอนค่ะแต่ก็อาจจะเท่ากับน้ำท่วมปี 65 นะคะต้องดูสถานการณ์น้ำเหนือแล้วก็น้ำฝนอีกครั้งในช่วงกลางเดือนด้วยค่ะโดยนำชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะรวมถึงทหารกองบิน 4 ตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะคะโรงงานโนเบลค่ะเร่งกรอกกระสอบทรายแล้วก็ขนไปวางตามจุดเสี่ยงต่างๆเพื่อป้องกันน้ำท่วมอย่างเต็มกำลังนะคะทำกันทั้งวันทั้งคืนค่ะพร้อมกับเปิดเผยว่าทางเทศบาลนะคะได้ตีแนวกระสอบทรายป้องกันพื้นที่เปราะบางพื้นที่ลุ่มต่ำซึ่งได้รับรายงานว่าทางเขื่อนเจ้าพระยานะคะจะระบายน้ำอยู่ที่ 2,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหากระบายจริงค่ะทางเทศบาลนะคะก็มั่นใจว่าจะสามารถรับมือได้ 100% นะคะเพราะว่ามีการเตรียมการตั้งแต่เนิ่นๆค่ะสามารถสู้ไหวจนถึงการระบายที่ 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะทุกคนก็ร่วมงานกันอย่างเต็มกำลังนะคะกระสอบทรายกั้นอยู่ 6 ลูกสูง 60 เซนติเมตรแต่ตอนนี้ค่ะน้ำยังแตะอยู่แค่ 3 ลูกเท่านั้นประมาณ 30 เซนติเมตรหากปล่อยเกินกว่านี้ก็ต้องปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะซึ่งตอนนี้ค่ะดิฉันอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีตำบลโพนางดำออกนะคะคุณมนตรีคุ้มเขตอยู่กับดิฉันตรงนี้แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านนายกคะตอนนี้สร้างกระสอบทรายไปถึงไหนแล้วคะ
ก็วันนี้คาดว่า น่าจะได้ 80% นะครับพรุ่งนี้ก็จะทำต่อเพราะว่าเราอย่างที่ว่านะครับทำกันทั้งวันทั้งคืนเพื่อที่จะเร่งให้เสร็จทันการน้ำที่จะไหลเอ่อล้นบ้านเรือนชาวบ้านครับ
ค่ะตอนนี้ที่เรากั้นนี่เรากั้นเพื่ออะไรคะกั้นน้ำจากไหนถึงไหนคะ
คือตอนนี้ที่กั้นไว้คือริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับของเราได้กั้นไว้หมดแล้วตอนนี้ก็กั้นซอยระหว่างแบ่งเขตจากอินบุรีนะครับจังหวัดสิงห์บุรีที่จะไหลเข้าของเขตพื้นที่เทศบาลเรานะครับตอนนี้ก็ได้ตีแนวไว้แล้วบางส่วนครับผม
ค่ะในส่วนของการให้ความช่วยเหลือต่างๆหรือว่าการแจ้งเตือนชาวบ้านต่างๆถ้าเกิดสมมติว่าน้ำมาจากภาคเหนืออีกนี้เรามีการแจ้งเตือนยังไงบ้างคะ
ก็คือของเราเองนะครับเราได้ทำเป็นกลุ่มไลน์นะครับให้ผู้นำนะครับทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วก็สมาชิกทุกคนนะครับได้อยู่ในกลุ่มแล้วก็ผมเองได้รับข่าวสารจากหน่วยงานภาครัฐนะครับทางอำเภอทางจังหวัดหรือทางปภ.นะครับเราก็ได้แจ้งในกลุ่มไลน์เพื่อให้ผู้นำของเรารับทราบและก็ส่งต่อให้กับประชาชนนะครับที่จะถูกน้ำท่วมนะของเรามีอยู่8หมู่บ้านนะครับแต่ถ้าน้ำขึ้นมาหรือท่วมจะท่วมอยู่7หมู่บ้านนะครับก็จะมีประมาณ 1,500 หลังคาเรือนนะครับก็จะแจ้งข่าวสารทางไลน์ครับผมไลน์หมู่บ้าน
ค่ะ
ครับ
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะมันจะต้องมีการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยาเนาะชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบไปตอนนี้มีการวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้นะครับก็ส่งเจ้าหน้าที่นะครับดูแลช่วยเหลือเยียวยาบางส่วนของคนที่ถูกน้ำท่วมแล้วบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมนะครับประมาณ60หลังคาเรือนนะครับก็พรุ่งนี้น่าจะดูแลช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับ
ค่ะอยากให้แจ้งเตือนไปยังชาวบ้านค่ะถ้าเกิดสมมติว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นชาวบ้านจะต้องทำยังไงบ้างรับมือตรงนี้ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็แจ้งเตือนไปบางส่วนนะครับเพราะว่าเผื่อบางทีคันกั้นน้ำเราอาจจะกั้นไม่อยู่หรือว่าเกิดความชำรุดเสียหายนะครับก็แจ้งเตือนประชาชนในตำบลพงน้ำออกนะครับเก็บของขึ้นที่สูงนะครับแล้วก็ ให้ระวังนะครับพิษอันตรายนะครับในว่าน้ำมานะครับจะมีสัตว์เป็นพิษนะครับต้องให้ระวังด้วยครับ
ค่ะขอบคุณท่านนายกค่ะ ค่ะก็หลังจากนี้นะคะถ้าเกิดมีน้ำท่วมเข้ามาเพิ่มนะคะหรือว่าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะทางชลประทานสำนักงานชลประทานที่12จังหวัดชัยนาทรวมถึงเทศบาลโพนางดำออกเองด้วยนะคะก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังชาวบ้านเพื่อรับตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับการให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ค่ะหน่วยงานในท้องที่อย่างเทศบาลหรือว่าอบต.รวมถึงเทศบาลรัฐบาลนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะคะก็เตรียมพร้อมที่จะการช่วยเหลือเยียวยาแล้วค่ะคุณเอกอมรคุณอัตเศรษฐ์คะ
ขอบคุณคุณสมรรัตน์รุ่งมณีนะครับรายงานสดนะครับในพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทครับ